สวัสดีครับเจมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีชุดที่หลายๆคนถามหากันมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างชุด OG-ANIC แล้วก็ชุด Maiyarap กลับมาขายนะครับ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ 2 ชุดนั้นนะครับ แต่ว่ามีตัวละคร DB มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมจะอยู่ในกิจกรรมอะไร ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ มีการันตีด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัวละคร DB นะครับ ตัวนี้จะลดราคาอยู่ 3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 นะ เหลือตัวละ 399 เพชรเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะกลับมาขายในราคา 499 เพชร แล้วก็อยู่แบบถาวร ใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ได้โอกาสแล้วในการมาซื้อชาวเจียวก็เป็นการเติมเงินใช่ปะถ้าจะไม่ผิดเป็นการเติมเงินแล้วรับตัวละครนี้ฟรี ส่วนใครที่ไม่ได้เติมเงินไปตอนนั้นเพื่อรับฟรี แล้วอยากได้ก็มานะครับ skill ของเขานะครับ เมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ก็คือการเดินแล้วยิงไปเนี่ย ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นด้วย แม่นยำเพิ่มขึ้นหมายความว่าไง หมายความว่าเวลายิงเป้ามันจะบานช้าลงนะครับ ถ้าน้องไปลองกับพวกลูกซองน้องจะเห็นได้ชัดเลยว่าการเดินยิงของ DB เนี่ยจะเดินยิงไวขึ้น แล้วก็ทำให้ เป้าเนี่ยมันบานช้ามากๆนะครับ ก็เหมาะแก่การ ขยับแล้วยิงไป แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นสายขยับยิงนะครับ ก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ก็ ไปซื้ออย่างอื่นแทนนะ จบสำหรับตัวละครนี้ มาที่การรีวิวชุดกันดีกว่านะครับ2ชุดก็คือชุด Maiyarap แล้วก็ชุด OG-ANIC นะครับ ตัวแรกนี่ ชุด Maiyarap นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ในซีรีส์ Flag 4นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล 4 Face เราก็เลยเอาของ Flag 4กลับมาขายกันนะครับ โดยที่ชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ออกแบบโดยคนไทย แล้วก็เป็นชุดแรกที่ใช้ขนแบบละเอียดแบบนี้นะครับ หลังๆน้องอาจจะเห็นชุดอื่นเริ่มใช้กันบ้างละแต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุดแรกที่ใช้นะ เท่มาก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 บอกเลยสมัยนั้น หมุนให้ดูไกลๆ และใกล้ๆ และให้ดูเทียชินกันบ้าง สมมติ เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าก็สวยนะ มาอันแรกจะเป็นหมวกนะครับ มีเขียนโลโก้ FF ไว้นะ พร้อมกับทรงผม ทรงผมก็เป็นทรงผมธรรมดาแหละนะ หมวก FF ใครที่อยากได้หมวก F นะครับ ใส่หมวก FF ไปก่อนนะครับ อันนี้เอาไป ใช้แทนกันได้แหละ ต่อมาที่กางเกงนะครับ กางเกงก็จะเป็นกางเกงสแล็กนะครับ ขานี่จะไม่ยาวนะ ขามันจะเลยตาตุ่มขึ้นมานะครับ เป็นแบบกางเกงหนีน้ำท่วมอ่ะ แล้วก็ตัว เข็มขัดนะครับ จะมี2เส้นสีขาว แล้วก็จะมีเส้นคล้ายๆโซ่แต่งเพิ่มไปด้วย กางเกงตัวนี้ดีนะครับ สามารถไปใส่ได้กับชุดหลายชุดเลย เนื่องจากว่าเป็นกางเกงสแล็กที่ทรงสวยแล้วก็แต่งลายมาค่อนข้างสวย นะครับ อีก2ส่วนก็คือส่วนเสื้อแล้วก็ส่วน รองเท้านั่นเอง เอากางเกงตัวไหนมารีวิว กางเกงพี่แจ๊ดกางเกงพี่แจ๊ดเอาใช้รีวิวชุดนะโอเค ส่วนเสื้อนะครับข้างในก็เป็นเสื้อเชิ้ตลายเสือ ข้างนอกมีเสื้อโค้ทมา1อันแล้วก็มีผ้าคลุมลายเสืออีก1อันนะครับ เป็นเสื้อโค้ทอีก1อันดีกว่าไม่ใช่ผ้าคลุมมีแขนด้วย คนเราจะใส่เสื้อโค้ททำไม2-3อันวะอ๋อตัวนี้เป็นเสื้อกั๊กนี่เสื้อกั๊กยาวอ๋อ ไม่ใช่คือพี่ใส่ชุดอะไรพี่เนี่ย ข้างในเสื้อเชิ้ตข้างนอกมีเสื้ออีก1ตัวเสื้อสีดำแขนสีขาวแล้วก็มีเสื้อคลุมอีก1ตัวโอเค ได้ตามนั้นแหละนะ ถือว่าเท่ถือว่าเท่ ครับตัวนี้ เป็นเซ็ต collab กับ นักกองแรปเปอร์นะครับชื่อดัง Maiyarap นั่นเอง ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นชุดของ OG-ANIC นะครับชุดนี้ก็ มีคนชื่นชอบกันเยอะมากๆเนื่องจากว่าเท่นะครับไปใส่ได้กับ หลายชุดมากๆต้องบอกว่าชุดโทนสีแดงเนี่ยจะเป็นชุดที่ Free Fire เอาไปเล่นได้เยอะเพราะว่าของใน Free Fire เนี่ยเป็นของสีแดงเยอะมากๆใส่ไว้ที่ใครวะ นี่โจตา มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับตัวเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ ตัว ทรงผมเอ้าตะกี้ลืมรีวิวรองเท้าปะลืม งงปะนี่ อยู่ที่ใครนี่อยู่นี่ นี่ให้ดูรองเท้านี้กันไป เป็นรองเท้าที่ ความจริงที่ญี่ปุ่นรองเท้าแบบประมาณนี้มันจะฮิตๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับจำชื่อรุ่นไม่ได้เหมือนกัน นะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวนี้บ้าง <coughs> ให้ดูแบบใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วแบบไกลๆ สวยนะทั้งเสื้อทั้งกางเกง ทั้งรองเท้าทั้งหมวก ส่วนผ้าปิดปากมาจากอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่ใส่กับชุดนี้เข้าเหมือนกันจะใส่ให้ดู รีวิวก่อนดีกว่า เปลี่ยนเป็นนี้ เมาค้างอีกแล้วอะเมาหลอน เมาหลอนนี่ เปลี่ยนรองเท้า โอเค part แรกนะครับคือ part หมวกนะก็เป็นหมวกสีแดงแจ๊ดอย่างนี้เลย part ที่2อันนี้จะเป็นกางเกงสีแดงนะครับลายพรางสีแดง camo ลาย camo แดง เท่ตัวนี้ใส่ได้กับหลายชุดมากๆนะเดี๋ยวใส่ให้ดู ส่วนอีก2ส่วนนะครับ เปลี่ยนเกงกัน โมเดลมันซ้อนกัน โอเค อีก2ส่วนส่วนแรกจะเป็นส่วนเสื้อนี่ มีความ street นะครับมีข้อความแล้วก็มีกระเป๋าคาดอกนะเท่มากๆจะใส่ของเพิ่มไม่ได้นะครับของก็ใส่ได้เท่าเดิมแหละ เปลี่ยนหัวให้ดูนี่ ตัวหูฟังจะอยู่กับส่วนเสื้อนะครับไม่ใช่ส่วนหัว ตัวนี้นี่ หูฟังสองอันใส่ไปทำไมเรา และรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสี ฟ้าๆนะครับ นี่ บอกเขาเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปใส่กับชุด นี้ให้ดูเท่มากเท่มากความจริงเป็นชุดที่พี่ใส่อยู่พักหนึ่ง นี่เป็นยังไงอ่ะ เปลี่ยนสีผมดูสิ สมมุติว่า หัวขาวไหม หัวขาวนี้หัวดำเดียวหัวดำนี่ ป่ะ เท่ไปละ รองเท้าก็เปลี่ยนได้รองเท้าพี่ชอบรองเท้านี้นี่ นะครับ ถ้าอยากได้อยากโดนนะครับชิบ เตรียมเพชรไว้นะครับ9 49 99 199 299 399 699 899นะอยู่ในตู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับ เกลือสุด 2,652 เพชรได้2ชุดนะครับไม่ใช่ชุดเดียวนะ2ชุด2652นะครับส่วนถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะได้9เพชร49เพชรอะไรก็ตามแต่ดวงของน้องนะครับขอให้น้องๆทุกคนดวงดีย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่17ไปจนถึง23นะครับ17ถึง23เป็นระยะเวลา7วันด้วยกันนะครับ ราคาไม่เกิน2652เพชรนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย